Gamer Rock Shop เว็บไซต์จำหน่ายไอดีเกมออนไลน์และบัตรเติมเกมออนไลน์ทุกเกม
มา
บัตรเติมเงินมือถือทุกค่าย จำหน่าย gaming gear มากมายหลากหลายทุกยี่ห้อ จำหน่ายคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ประสบการณ์มากกว่า 5 ปี มีผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง www.gamerrockshop.net เท่านั้น
โอเคครับ ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่เฟรมแล้วนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายย่อนะเว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Free Fire แล้วนะเว้ยคุณผู้ชม หลังจากที่เราหายไปนานจากการทำคลิป เพราะว่าปกติผมจะเปิดของ rare ผมจะเปิดทางผ่าน live stream ไง เพราะว่าตอน live stream ผมอะมันเปิดได้ดวงดีเว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวทีนี้เราจะลองมาสุ่มทำคลิปบ้างว่ามันจะได้ดวงดีไหมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องอย่างเดียวไม่ใช่เว้ยคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาบอกวิธีรับบัตรสร้างห้องนะเว้ยคุณผู้ชม วันนี้จะมาสอนรับบัตรสร้างห้องนะครับ user แล้วก็มาสอนรับไอเทม rare ที่แบบว่ามีเยอะมากเลยคุณผู้ชมที่เขาแจกในช่วง Valentine Day เนี่ยในเดือนกุมภาเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมของทาง Free Fire ที่เขาอัปเดตกันมาใหม่ก็คือกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับผมกิจกรรมวาเลนไทน์ก็จะมีอันดับแรกเลยที่ทุกคนเล่นอยู่ปกติแล้วที่เป็นโหมดดูโอแล้วก็เล่น 5 ครั้งเอาไปแลกไอ้กล่องแมวตัวเนี้ยที่มันได้เป็นได้ชุดไอเทมใหม่ถูกว่าแล้วทีนี้ก็กิจกรรมถึง 14 17 เราไม่ต้องสนใจมันเราเก็บไว้ก่อนเพราะว่า 14 17 ก็อย่าลืมมาเล่นแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ของเขาบอกว่ามันจะได้ถึง 50 อันเลยถ้าเกิด login นะถูกป่ะเดี๋ยวเราไปค่อยอ่านรายละเอียดนะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับผมนี่วันที่ 14 กุมภา login รับพวกนี้เลยพวกโปรไฟล์พวกเล่นโหมดดูโอคูณ2คูณ2 XP คูณ2ตังคูณ2ไออะไรวะที่เอาไว้อัพเพิ่มความโหดตัวละครคุณผู้ชม แล้วทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่พลาดไม่ได้เลย คือการรับบัตรสร้างห้องเว้ย วิธีรับบัตรสร้างห้องนะครับให้เข้าไปที่ กิจกรรมตรงเนี้ยเนี่ย user เนี่ยกดเข้าไปเลยแล้วมาอ่านรายละเอียดครับรายละเอียดก็คือกิจกรรมระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เขาบอกว่าอันดับแรกเล่นดูโอกับเพื่อนผู้ลุ้นรับแม่กุญแจเมื่อกี้ที่ผมบอกเราไม่ต้องสนใจครับ นี่เรามาดูอันดับ 2 เขาบอกว่าตารางอันดับร้านค้าของขวัญทุกๆการใช้ หรือการรับของมูลค่า 10 เพชรในร้านค้าจะได้ 1 โทเค็น โทเค็นไอคนให้ได้ดอกกุหลาบ คนรับได้ช็อกโกแลตด้วยคุณผู้ชม เขาบอกว่าสามารถนำมาแลกไอเทมสุด rare นอกจากนั้นผู้ที่ติด top 100 ในตารางอันดับของขวัญคืออะไร เดี๋ยวที่ผมไปสอนเรื่องนะ ก็มาอ่านก่อนเขาบอกว่าในตารางอันดับของขวัญก็คือจะได้รับบัตรสร้างห้อง 10 ใบเว้ยคุณผู้ชม บัตรนี้หายากมาก แล้วก็เขาบอกว่ามีห้ามพลาดของ rare ในช่วงวาเลนไทน์ก็คือว่าจะเป็นของ rare พวกนี้มันน่าจะมาในช่วงวันวาเลนไทน์เว้ยคุณผู้ชม แต่ทีเนี้ยระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เนี้ยเราต้องพิชิตบัตรสร้างห้องให้ได้โดยการอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวที่นี้เราไปดูครับนี่ก็คืออันดับแรกนะครับให้เข้าที่ร้านค้าไว้คุณผู้ชมแล้วก็ไปที่ส่งของขวัญ ตอนนี้ส่งของขวัญนะครับมันจะมีตารางอันดับไว้คุณผู้ชมให้คลิกเข้าไปไว้นี่ตอนเนี้ยตารางอันดับเขาบอกว่าติด100คนแรกถูกปะใช่ไหมน่าติดเอ้ยใช่ป่าวะถ้าติด100คนแรกวะลืมอัลไซเมอร์ไม่ได้กูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะติด100คนแรกปะ ไหนนะ ไหนวะนี่ติด100ตารางคนแรกไว้คุณผู้ชมก็ให้ทำการส่งของขวัญนะครับตอนนี้พี่ของขวัญของพี่ศูนย์เลยว่ะเนี่ย100คนแรกตอนนี้เขาส่งประมาณ250 240นะครับนี่ครับเห็นปะเนี่ยติด100คนแรกนะคุณผู้ชมดูดิติด100คนแรกแค่150เองคุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้พี่จะมาสอนน้องๆเว้ยว่าทำยังไงถึงจะติดไอ้เจ้าช็อกโกแลตนี้ก็คือว่าเวลาเราจะส่งของขวัญให้ใครอ่ะคือคนนั้นได้ดอกกุหลาบถูกป่ะส่วนเราได้ช็อกโกแลตแล้วทีเนี้ยผมมีกิจกรรมพิเศษให้กับทางบ้านนะคุณผู้ชมใครอยากได้อะไรนะครับลองกดไลค์หนึ่งทีแล้วก็เม้นใต้คลิปว่าพี่ครับผมอยากได้นู้นอยากได้อันนี้ลองเม้นดูหน่อยเดี๋ยวส่งให้ครับทุกคนผมส่งให้แน่นอนใครอยากได้อะไรเม้น UID 1นะครับฟังนะเม้น UID 2ผมอยากได้อันนี้3กดติดตามนะครับแล้วทีนี้ผมจะทำการสุ่มในวันที่เท่าไหร่ดีอะประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้นะครับสุ่มแบบว่าสุ่มคอมเมนต์จะแจกประมาณ4รางวัลแล้วกัน4หรือ5รางวัลเนี่ยแหละดูก่อนว่าเขาอยากได้ของแพงหรือว่าของน้อยถ้าเกิดว่าน้องๆอยากได้ของชิ้นละ25ชิ้นละ400อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ส่งได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าน้องอยากได้ 1,500 1,500 1,500 อะไรเงี้ยของแพงๆเงี้ยผมก็ไม่สามารถส่งให้ได้4หรือ5คนเว้ยคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าลองเม้น UID มาก่อนเดี๋ยวตอน live stream จะ สุ่มแจกให้ดูแล้วกันคุณผู้ชมนะก็มาสอนแค่นี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับเรื่องการที่เราจะติด top 100ของวันวาเลนไทน์หรือว่าใครใจดีนะครับส่งของมาให้พี่ก็ได้พี่อ่ะอยากจะแซงพวกนี้มากเลยแต่ดูดิครับแม่ง720แล้วอ่ะดูดิก็ไปแซงกันหมดแล้วว่าอยากได้บัตรสร้างห้องมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยผมได้ไม่ทันมากเลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทีนี้เราไปทำการสุ่มของกันเลยดีกว่านะครับผมคือเจ้าปืนสกาตัวนี้นั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะมาลองสุ่ม10 20แล้วก็10แล้วก็10แล้วก็10เรื่อยๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ผมสุ่มใน stream นะครับคุณผู้ชมโอเคแล้วนี้เรามาเริ่มการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราจะพิชิต เจ้าปืนสกาใหม่ในกี่เพชรคุณผู้ชมโอเคเริ่มอันดับแรกไปก่อนเลยปุ๊บมา ปับปุ๊บปับเฮ้ย โอ้โห ใจสลายเลยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราตามด้วย10เพชรกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปมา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  ฮึบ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  โอ้โห โบนัสไม่ได้ว่ะทุกคนจัดไปอีก10ครับ user เอ้ยจัดไป10กล่องมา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 เฮ้ยมา ปึ๊บปึ๊บขอค่าขอคารวะคุณผู้ชมมาไหมครับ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  โอ้ยไม่ได้ครับทุกคนทำไมมันยากเย็นอย่างนี้วะอ่ะสุ่มที10แล้วกันคุณผู้ชมจัดไปจัดไปจัดไปมาเถอะมาเถอะลูกพ่อ มา โอ้โห จัดไป10มาเถอะลูกพ่อมาเถอะลูกพ่อ มาครับ user เกลือไหมโอ้โห หมดไป 2,000 แล้วนะน้องเอ้ยหมดไป1,000 เพชรแล้วนะโอเคไม่เป็นไรเราไม่ยอมครับกดต่อ มา ต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้วทุกคนต้องมาแล้วต้องมาแล้วฮึบ ฮึบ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 เฮ้ย ไม่มาจริงๆเหรอ ทุกคนไม่มาจริงๆเหรอครับ โอ้โห ไม่มาจริงเหรออีกรอบหนึ่งจัดไป มา มันต้องมามันต้องมามันต้องมาโอ้ยปืนหนึ่งสุ่มได้ มาเหอะลูก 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 โอ้โห ดวงไม่มีเลยว่ะคนดูสงสัยต้องไปสุ่มตอน live stream ซะมั้งเนี่ยไม่ยอมครับทุกคนเอาอีก ต้องเอาให้ได้ไหนๆเรามาแล้วต้องมาให้สุดเว้ยคุณผู้ชม มาให้สุดสุดสุดแล้วหยุดที่ตรงเกลือ มาสุดไหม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 โอ้โหสุดจริงๆว่ะคนดูสุดจริงๆว่ะ สุดจริงๆว่ะทุกคนสุดจริงๆว่ะ สุดจะทน <laughs> มาสักทีหนึ่งคุณผู้ชมมาแล้วตกใจหมดเลย <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็ มันมาแล้วว่ะคุณผู้ชมโอ้ยสวยพี่สวยก็นะครับผมวันนี้เราใช้เพชรตั้งแต่หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะก็ถามว่าเท่าไหร่อะหมดไปประมาณเมื่อกี้ 7,500 ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่วะ4 5 6 7โอ้โหหมดไป 4,000 เลยว่ะทุกคนโอ้เพราะว่าตีตอนเปิดครั้งที่แล้วผมเปิดไป2รอบไงก่อนแรกผมเปิดไป1,200เพชรแล้วไงก็ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 นี่แหละคุณผู้ชมก็ถามว่าได้ยากอยู่เหมือนกันนะ user เดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะไปรีวิวให้ดูกันนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่า bug มันเป็น bug ใหม่เว้ยคุณผู้ชมสำหรับเจ้าปืน SCAR ใหม่เว้ย user bug นั้นก็คือว่าเขาบอกว่าปืนเนี้ยแม่งยิงโคตรแรงเว้ย user ปืน SCAR ใหม่เนี้ยยิงโคตรแรงเลยแล้วก็ยิงไวด้วย ยิงไวด้วยในที่สุดเราก็ได้มาครอบครองครับคุณผู้ชม สวยปะล่ะ user อ่ะโอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราจะลองลงไปที่โหมดดูโอนะครับและลองเก็บ rank เอ้ยลงไปที่ rank เลยเพราะว่าบางคนเดี๋ยวก็หาว่าไม่ยอมลง rank อีก user อ่ะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูชมกันในเกมดีกว่านะครับผมจะเล่น SCAR คู่เลยนะปุ้ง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 ไป
เลเกะ
เดี๋ยว SCAR เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว SCAR ใหม่กันนะครับคุณผู้ชมโดยการที่ผมจะเล่นดูโอนะครับคือเป็นปืน SCAR duo แล้วกันคุณผู้ชมจะไม่เล่นปืนอื่นนอกจากปืน SCAR นะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตหาของก่อนแล้วกันถ้าเกิด
อุ้ยสองตัวสองตัว
ที่ไม่เจอคนถ้าเกิดว่าไม่ใช่ปืน SCAR ก็ขอเล่นปืนอื่นก่อนแล้วกันเพราะว่ามันต้องเจอ
โอ้ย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 พี่
ถอยมัน
ไล่ต่อยผม
ถอยมาดิ ที่ไหน
ตัวบนบ้านกลาง
หนีมาหาพี่ได้ปะ หาพี่ได้ปะ
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เออมาหาพี่ก่อน
สับแตกเลยครับจังหวะนี้
มาหาพี่ก่อนได้ปะไหนวะ มาแล้วภูมิ
มันวิ่ง
โอ้โหอยู่นู่นวะ ล่างบ้านก็มี แป๊บนึงพี่เจอปืนดีละ เดี๋ยวภูมิใจเย็น ใจเย็นนะมาละพี่มาละ รอก่อนรอก่อนภูมิรอก่อน ไหวไหม
ดาวหนึ่ง
โอเคสวยพี่มาช่วยละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงพี่ตรงพี่ ตาย
ไปหนึ่ง
สวย สวยน้องสวยโอเคครับตอนนี้เราก็เก็บไปคนละ1คิวแล้วแต่ว่าภารกิจของเราคือปืนสกาใช่ไหมภูมิมีปืนสกาปะ
เรือ
มีสกาปะ
ไม่มีมีแต่เกียร์
โอ้โหไม่มีสกาแล้วทุกคน ตอนนี้ผมตามหาปืนสกาอยู่นะครับมีหมวก2ยังได้หมวก2ยังเอาไป
มีละ
drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว
พี่
ฮะ
พี่มาตรงนี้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 มา
ตรงไหน
เอา
ขอ4เว้ย
มาลองมา
เออ drop ละอ้าวแล้วเองมีปืนในนี่ยังอ่ะเอ้ยมียากี่อันมียากี่อัน มียากี่อัน
หนึ่งอัน
พี่ไปเอาพี่ไป2ปึ๊บอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปออกตามหาปืนสกากันดีกว่านะครับน้องๆ <laughs> พอดีว่าปืนสกาแม่งไม่มีว่ะทุกคนไปบ้านฟาร์มไปบ้านฟาร์มไป ดูปืนสกากัน เดี๋ยวผมขออนุญาตหาปืนสกาก่อนนะทุกคน มีเปล่าวะมีเปล่าวะ อุ้ยสกาไม่ใช่สกาว่ะภูมิ MP40 ตรงพี่ ห้องพี่เลย
โอเค
โอเค ปืนสกาจ๋า
เดี๋ยวหาปากกาให้ กำลังหาอยู่
ปืนสกาจ๋าอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยสกาจะไม่เจอเลยมั้งทุกคนเฮ้ยเจอคน เจอหนึ่ง
อืม
เก็บไป2ครับทุกคนโอ้จะเสียดายอ่ะไม่ใช่ปืนสกาทุกคนเราจะมารีวิวปืนสกาหน่อย
พี่มาเอา
ฮะ
กบสิ
scope 4 ละโอเคโอเคโอเคอ่ะพี่
กบสิ
drop scope 2ละอ่ะโอเคครับหวังว่าตัวเมื่อกี้น่าจะมีสกานะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะคือเข้าใจปะว่าปืนสกาตอนที่ผมลองเล่นตอนแรกก่อนอัดคลิปอะหูยิงอย่างรัวใช่ป่ะไอ้ภูมิ นะปืนสกาแม่งยิงอย่างรัวทุกคน
อืม
สองคนนี้คงจะรักกันนะครับไม่ยอม
ดู
หนีกันเลยเมื่อกี้คนนึงยืนนิ่งแหมปะ
ลากัน
ต่อหาปืน
อยากกินไข่เจียวค่ะ
เฮ้ยลองดูแถวหอนาฬิกาก่อนดิ แป๊บนึงนะลองดูวนดูแถวนี้นะ ซ้ายมือไม่มีคนเดี๋ยวพี่ดูให้ เฮ้ยภูมิขับไปก่อนขับไปก่อนไอ้ภูมิโอ้โหแล้วลงอย่างนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ภูมิหลังเข้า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 โอ้ยโอ้โหปืนสกาไอ้ภูมิปืนสกายังโหดนะครับทุกคน
ดาวดาว
ภูมิเมื่อกี้พี่ยิงแบบยิงรัวมากเลยอะทุกคนโอ้ย
รัวจัด มันโปรใช่ไหม
เดี๋ยวเรา fit up fit up ก่อนภูมิ fit up โอ้ยเมื่อกี้น้องภูมิกับผมเก็บไปคนละคิวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เราไปหาคนทอดีกว่าเราจะเอาสกานี้ไปบางคนอาจจะงงนะเฮ้ยไอชีนี่แม่งเล่นสองสกาเลยว่ะน้องๆโอเคไปครับไอ้ภูมิครับ
เล่นซองบอก
เป็นสองบอกแล้ว
อ่ะแล้วปืนชาร์จพี่อะไม่มีอ่ะเล่น
ไม่มีสกาเลยก็เราวันนี้เราจะเป็นคลิปสกาดูโอยิงปุ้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 งถ้าเกิด
สกา
ผมว่านะ Free Fire มันน่าจะมีปืนคู่นะ user นะปุ้ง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 อย่างเงี้ยพี่ว่าน่าจะไม่มีคนแคมป์หรอก กลับเลยกลับเลย เฮ้ยมีภูมิมี โหยิงโคตรรัวภูมิยิงโคตรรัวภูมิไม่ต้องเอานี้แล้วนี่ไงเนี่ยภูมิเห็นพอดีเลยโอ้โหแม่งดวงดีจัดเลยทุกคน
เดี๋ยวผมขับไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ระวังนะระวังนะระวังนะเฮ้ยมันโดดน้ำมันโดดน้ำภูมิมันโดดน้ำมันโดดน้ำเราโดดบ้างเราโดดบ้างโดดน้ำเลยภูมิ
เอ้ย เอ้ย โดดแล้วโดดแล้ว
เฮ้ยเราขึ้นสเก็ตบอร์ดไงวะ
กดสเก็ตบอร์ด ไปไหนวะ
เดี๋ยวผมยิงเองเดี๋ยวพี่ยิงเองภูมิตายปะ
แตก
สวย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 โอ้
แตกแตก
ยเฮ้ยขึ้นสเก็ตบอร์ด
แตก
ไอ้ภูมิกลับฟังกลับฟัง โอ้โคตรโหดกระโดดไล่ฆ่าทุกคน โหดจัดมา
แล้วทำไมปืนพี่มันรัวจังวะ
ปืนผมอย่างรัวคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมยิงลบไปประมาณ66อ่ะ โอ้ยภูมิโอ้ยเองวิ่งทันเหรอ โอ้เสียดายว่ะพี่วิ่งไม่ทันว่ะรู้งี้พี่น่าวิ่งไปว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเมื่อกี้ผมลนไงผมงงว่าเอ้ยจะกดอะไรให้มันตั้งวะลืมไปเฮ้ย
ทัน
user เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเฮ้ยภูมิตรงพี่มีคนภูมิ
โห เดี๋ยว เดี๋ยว ผมไป
ตายเอามาโดนลาดภูมิ งานเข้าแล้วภูมิมีคนภูมิมีคนตรงไหนไม่รู้นะ โดนลาดโอ้โหโดนลาดว่ะทุกคน
เดี๋ยวผมอยู่บนสะพานให้เดี๋ยวผมอยู่บน
เจอแล้วภูมิ60 60 60มันตั้งไอวอล พี่ว่าน่าจะบวกกันแถวนั้นแหละ
เห็นละ หลังเสา เฮ้ย
มีคนเหรอมีคนเปล่าไม่รู้นะ แต่พี่ขึ้นหอคอยก่อนดีกว่า
มี
เดี๋ยวเราแคมป์หอคอยก่อนนะงั้นเองอยู่รอบด้านไว้แล้วกันรอบล่างเนี่ย
โอเค
หรือไม่ปลอดภัยเราขึ้นมาสองคนเลยดีวะ
สองคนดีกว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ดีกว่า
ขึ้นมาขึ้นมา โอเคโอเค
เดี๋ยวมัน N19 ยัดมา
โอ้ยระเบิดภูมิเฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรภูมิเอ้ยภูมิตรงพี่มีภูมิภูมิตรงพี่มีภูมิ
ไปแล้วพี่ไป
ก็มาดิครับโอ้โหเป็นไงอะภูมิสกาพี่ยังโหดมากทุกคนภูมิ ภูมิ โอ้โหสกายังโหด
อุ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหสกายังโหดนะครับทุกคน โอ้ยภูมิเดี๋ยวพี่จัดการเองภูมิพี่จัดการเอง เบาๆพอเบาๆพอเฮ้ยเมื่อกี้ภูมิแม่งยิงไอ้นี่ผมเลยเมื่อกี้ยิงเจ็บมากอ่ะพี่โดนลัด2ตัวละไอ้ห่า
เอเคพี่ แรง รัด
แม่งโดนตะลัด
ผมสายรัดนะ
วันนี้ดวงไม่ค่อยดีครับโดนตะลัดอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมอุ้ยเมื่อกี้เกือบแตกดีนะพี่แค่ใส่ก่อสี่อ่ะเมื่อกี้ ถ้าเกิดพี่ไม่ใส่ก่อสี่นะน้องๆผมว่าผมร่วงครับทุกคนไอ้ภูมิมีไอ้บอกยัน ไอ้บอกยัน
หนึ่งอัน
เอาพี่ไหมมาเอาพี่มาเดี๋ยวคนนี้นี่อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวพี่ตอบให้ พี่ตอบให้เอาไป2อันเลย เอาอีกไหม อีกอันหนึ่ง
ตรงไหนวะ
อีกอันหนึ่งอัน drop แล้ว drop แล้ว
เอาในศพ
อ่ะตรงพี่drop แล้ว drop แล้ว ระวังระวังระวังโอ้โหทุกคนเหลือ4คนแล้วครับน้องๆมา4คนนี้ จะเป็นของใครระหว่างไอ้ภูมิยิงไปกี่ตัวภูมิ
สี่ตัว
อ้าว4ตัวตอนนี้ผมนำสกอร์อยู่นะครับผมทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาหาคนต่อดีกว่าพี่ยิงไป5พี่ยิงไป5พี่ยิงไป5เดี๋ยวดูดิพี่ต้อง
พี่กี่ตัว กี่ตัว เฮ้ยแค่ตัวเดียวเอง
เก็บให้หมด เอ้ยไม่ใช่ดิเหลือ2-2แล้วนี่ โอ้เหลือ 2-2แล้วภูมิ
เอ้ย สอง ยังไม่วงสุดท้ายเลย
2-2แล้ว เหลือ2-2แล้ววะงงเลยอะทุกคนเดี๋ยวพี่เอาจุกออกดีกว่าอย่าเพิ่ง โอเคภูมิชาร์จเลยภูมิชาร์จเลย ภูมิชาร์จเลยน้องมันคนเดียวมันคนเดียวภูมิชาร์จเลย เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะภูมิเฮ้ยภูมิไม่ตายภูมิมันไม่ตายอ่ะภูมิชุบหน่อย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 ชุบก่อน เฮ้ยภูมิชุบก่อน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 ดิโอ้ยน้องรักชุบได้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 ภูมิชุบได้
วงมา วงครับพี่
เฮ้ยภูมิ พี่ยิงไม่ตาย
อะไรวะ
เฮ้ย ยิงไม่ตายเมื่อกี้เองก็ช่วยมันยิงอ่ะมันยิงเยอะนะเมื่อกี้
โอ้ดูผม MVP
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่เอ้าโดนอีกแล้วว่ะ
เอ้า
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย ภูมิตั้งไอ้บอลก่อนไอ้บอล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  195
ไม่มีหมดแล้ว
โอ้โหภูมิเล่นเลยเล่นเลยเฮ้ย ยิงไม่ตายอ่ะทุกคนงงว่ะภูมิระวังนะนั่นน่ะนั่นน่ะตัวหน้าชาร์จได้ปะ ค่อยๆเด้อเฮ้ย งงเลยอ่ะยิงไม่ตาย เหลือตัวเดียวเฮ้ยเหลือ2ตัวระวังนะ เฮ้ยยิงไม่ตายเฉยเลยว่ะ เป็นชาร์จดีกว่าภูมิ เนี่ย ผมยิงตั้งนานผมยิงไม่ตาย งงปุ๊บเลยครับทุกคนโอ้โหคุณผู้ชมไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตานี้ถือว่าผมปล่อยไก่ให้น้องเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมไอ้ภูมิโดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าระวังภูมิระวังระวัง ปั๊มยาก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ดูให้มาแล้วเดี๋ยวพี่มาแล้วบอกอยู่หลังต้นไม้ ถือปืนเลยนะน้อง โอเคสวยภูมิ เจ็ด
มาดิครับ
ภูมิโดด
ไอ้เหี้ยโม
โอ้ยโอ้โหน้องภูมิแม่งยิงผมนำผมไปหมดทุกคน อ่ะ
ยังหมดครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดใครอยากได้ของรางวัลนะครับก็อย่าลืมเม้น UID ด้วยคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาเลยแล้วกันก็วันนี้เรามาเล่นสกาให้ดูเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามรอดูไลฟ์สตรีมนะครับผมว่าผมจะเล่นสกานี้โหดกว่าคลิปนี้มากแค่ไหนคุณผู้ชมก็สำหรับนี้ไปละ see you again goodbye อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องนึงน้องๆอ่ะเปิดกันกี่เพจวะถึงได้สกาเนี่ยอย่าลืมมาเม้นด้วยนะครับผมคุณผู้ชมไปละบ๊ายบาย